สวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ episode สาม หนทางสู่การตรัสรู้ การค้นพบทางสายกลางแล้วนะคะ เชิญรับฟังต่อได้เลยค่ะ
สมณสิทธัตถะเดินทางไปศึกษาในสำนักของอาลารดาบทกาลามโคตและอุทกดาบทรามบุตร ท่านเรียนรู้การทำสมาธิจนได้ฌานสมาบัติขั้นสูงสุด แต่ก็พบว่านั่นเป็นเพียงการข่มกิเลสไว้ชั่วคราว เมื่อออกจากสมาธิความทุกข์ก็กลับมาเหมือนเดิม จึงอำลาอาจารย์ทั้งสองเพื่อแสวงหาหนทางด้วยตนเอง พระองค์เดินทางมาถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม และได้พบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็คือโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ ซึ่งเชื่อว่าการทรมานตนคือหนทางพ้นทุกข์ พระองค์จึงเริ่มบำเพ็ญทุรกกิริยาอย่างยิ่งยวด เป็นเวลาหกปี เช่น ทันตพังสนะ กัดฟันแน่น อัสสาสะปัสสาสะ กลั้นลมหายใจ อนาสกะ อดอาหารจนพระวรกายสู้ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก แต่ยิ่งทรมานก็ยิ่งห่างไกลจากความสงบและปัญญา ในที่สุดพระองค์ก็ทรงสลบไปเพราะความอ่อนเพลีย เมื่อฟื้นขึ้นมาจึงทรงระลึกได้ว่าทางนี้ไม่ใช่ แล้วหวนนึกถึงเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ที่นั่งสมาธิใต้ต้นหว้าแล้วจิตสงบเป็นสุข จึงทรงตระหนักว่าการทรมานร่างกายให้ลำบากก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคและการหมกมุ่นในความสุขก็คือกามสุขขาลีกานุโยคล้วนเป็นทางที่สุดโต่ง หนทางที่ถูกต้องคือมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง คือการบำรุงรักษาร่างกายให้แข็งแรงพอที่จะเป็นฐานให้จิตใจพัฒนาปัญญาได้ พระองค์จึงตัดสินพระทัยเลิกบำเพ็ญทุรกกิริยาและกลับมาเสวยพระกระยาหาร ทำให้ปัญจวัคคีย์เสื่อมศรัทธาและหนีจากไป หลังจากร่างกายแข็งแรงขึ้นในวันเพ็ญเดือนหก นางสุชาดาได้นำข้าวมัทุปายาตมาถวายด้วยความเข้าใจผิดว่าเป็นเทวดา เมื่อเสวยแล้วพระองค์นำถาดทองไปลอยในแม่น้ำเนรัญชรา และอธิษฐานว่า ถ้าเราจะได้ตรัสรู้ ขอให้ถาดนี้ลอยทวนน้ำ และถาดก็ลอยทวนน้ำไปจริงๆ ในยามค่ำคืนพระองค์ประทับนั่งขัดสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนัง เอ็น กระดูกก็ตามที หากยังไม่บรรลุธรรมเราจะไม่ลุกจากที่นี่ ขณะบำเพ็ญเพียร พญามารได้ยกทัพมารบกวนเพื่อขัดขวาง แต่พระองค์ทรงเอาชนะด้วยบารมีธรรม โดยระลึกถึงทานบารมีที่เคยสร้างมา แล้วทรงใช้นิ้วชี้ลงบนพื้นดิน เรียกพระแม่ธรณีมาเป็นพยาน ก็คือปางมารวิชัย จนพระยามารพ่ายแพ้ไป จากนั้นทรงบำเพ็ญเพียรต่อจนได้บรรลุญาณต่างๆ และในที่สุดก็ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยามรุ่งอรุณ
จบแล้วนะคะสำหรับ episode นี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามรับฟังได้ที่ episode สี่ แสงธรรมส่องโลก ปฐมเทศนา และสังฆรัตนะ